สายโหดของเราครับผม
ครับ
มาแล
เอาเลย้บ่
วบ่ดุโดนแล้วเนาะที่บ่ได้มาเนาะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ โอ้บ่ได้มาโดนแล้วครับ
ครับเอามา
เดี๋ยวนี้มันเชิงบ่ใหญ่งานดอก
ว่า
เออ
แต่ว่า มันก็เงียบๆเนาะสถานการณ์
ไปครับผม มัน
เอาละมื้อนี้กินหยังกับมื้อนี้
โอ้ยวันนี้ก็นักจัดหนักจัดเต็มเลยเลยมื้อนี้
เล่นหยังล่ะจุอย่างเดียว
จุ จุ จุอย่างเดียวเลย
เอาเชิญ กินจุเนี่ยมันต้องมีเจียวขมๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
โอ้โหอันนี้ตับ สุดยอด
ตับ ตับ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  อันใหญ่ๆเปิดใหญ่ๆ
เราสายโหดเลย
สายหดของแท้
โดนเรามาตัวหนึ่ง
นี่ เหลี่ยมยาบๆเลยตับ
เอาฝากขี้ริ้วมาแม่
30 กีบ
หรือ30 กีบนั่นเองครับผม
จ้า
เมื่อนี้เขาได้เนื้ออย่างนี้มันเนี่ย
ได้ทุกเนื้อ
ว่า
เนื้อเสือในช่อน
ผสมไปเลยมั้ย
เนื้อสะโพกจ้ะ
โอเคเอา จัดไป
นี่เนื้อเสื
นี่ อย่างละนิดละหน่อยนะคุณแม่เนาะ
อ จ้า
โอเคครับผมถ่าสักกันแป๊บนึงโอ้ยกินพริกเล่นครับกินเป็นเนาะบัดเนาะ ติ้มแจ่วบนสักกัน เป็นแต่หิวเขาไว้เป็นแต่หิวเขาแห้งเนี่ย
แล้วโอ้ยคุณ
เอามา
หิวข้าวสมุก แก้มันแก้ไว้ถ่ายอย่าเป่ายืนด้วย
โอ
อ้าวเชิญเลย้ค่ะ
บาทเนี่ย
โอ้ยอย่างงามเลย
นำนี่ก่อนเด้อเสือนี่
จุจังๆเลยตัวนี้
เอาเต็มเต็มแล้วแหละ
โอ้โห
เป็นจะได้แก้ว คักปะ
ครับครับ
มื้อนี้เล่นจุเพียวๆเลย
จัดเนี่ย
ต้องจัดมันวะ มักไผมักมันจะว่ากันเด้อเนาะ
เอ้ยว่ากันบ่ได้
ทางบ้านก็ได้ คนตำนี้กับตำนี้ดีดี
โอ้ยว่าตำนี้กัน
ของอยู่ของกินของเคยอยู่เคยกิน
กินเนี่ย
กินมาแต่ออแต่ออดแล้วเนาะ
บ่มักก็ว่าบ่แซ่บอะเนาะ
คนบ่เคยกินก็ว่ากินก็กินบ่เป็นแล้ว คนเคยกินจังพวกเฮานี่ก็กินปกติแหละ
ลองเบิ่งเห็น สะใจดีว่ะ
กินแล้วไปขับรถต่อบ่ได้ หรือนอนก่อน
หลายคนก็เอา
บ่ได้ก็
บ่ได้ก็ครับเนาะ
พักผ่อน เออ ทุกมื้อนี่ขับรถหลายก็บ่ไหวเนาะ
บ่ไหวครับเมื่อย
เออ
เมื่อยนำ
ทั้งเมื่อยทั้งเสียค่าน้ำมันซื่อๆการทำมาหากินทุกมื้อลำบากอีหลีเดะไผคือกันค้าขายคือกันของก็แพงของ
อืม มันเป็นบางมื้อบางมื้อได้ก็โอเคไป
อา
บางมื้อบ่ได้นี่ก็เอาเหอะ
ว้าย คือกันล่ะค้าขายคือกัน เนียงเขาคือคนบ้านเฮาเว้ย เออ โอ้ยเห็นกินจังซี่แล้วหิวนำเด้บัดนี้
ไม่
เฮ้ยกินเป็นตาแซ่บเว้ยเนาะ นวลเอานวลเอาเว้ย
มันโดนแล้วบ่ได้กิน
น่ะ
มันพักยังลืมผัวบ่
อันนี้ผักลืมผัวผักที่ล้อม
ว่าเจ้าจะว่าบ่หมดเด้อ
แหมเติมได้เติมได้เติมได้เอาตามสบายเอาตามสบาย กินให้อิ่ม เออ
กองทัพเดินด้วยท้องอะไรว่าแล้ว
ห่วย เฮ็ดหยังเราก็ต้องกินซะก่อนล่ะอันดับแรก
เดี๋ยวขอเวลาก่อนนะลูกค้าจะมาแล้ว ให้ทำให้เลยใช่ป่ะ ขอเวลาครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
กินไปเนี่ยต้อง คันได้ค่าโคกแห่งคักเนาะ
อืม
โอ้โห สมัยเป็นเด็กน้อยตะกี้แต่ละวะ เรา
เนื้อเต้นตุบตุบตุบเนาะ
เออ
โอ้
เหล้าขาว จักเป๊กหนึ่งพออย่ากินหลายมันสิเมา โอ้ยกิน แจ่วก็บ่ปานใดดอกตะกี้เนาะคนเฮ็ดก็ได้แต่ว่ามันแซ่บความสดนี่ล่ะ
เออ ใช่
โอ้คันกินแบบนี้มีแต่สิไปนอนแล้วเด้อผู้ขา <laughs> บ่เฮ็ดงานแล้ว เออ หนังท้องตึงหนังตาย่อนเท่านั้นแหล้ว
อืม
เออ
บ่ได้กินโดนซื่อๆดอกผมอ่ะ
ว่าโดนๆเทื่อติ
อืม
เออ
บ่ได้กินเลยตั้งแต่นู่นมา
ว่าเออก็นัดกันอยู่เด้อก็คุยกันอยู่เด้อมื้อใดเจ้าสิมาบ่ว่าเจ้าว่า
ครับ
ซื้อไปกินบ้านดอกเพิ่นว่าเออมื้อนี้ได้โอกาสครับผมเพิ่นมาพอดี
อากาศ
เออ
มื้อนี้กินผู้เดียว ถ้าโคกินน้ำก็จะโทรสั่งให้ไปกินน้ำกันอยู่
เออ ไปกินนำกัน เพิ่นมาก็เพิ่นก็สิมาแวะเวียนนำนายฮ้อยประจำแหล้วครับผม ถือว่าเป็น FC กันครับผมก็ FC เพิ่นเพิ่นก็ FC ผมครับผม เพิ่นกินโหดๆก็เลยอันอยากให้ทั้งบ้านได้เบิ่งนำว่าเพิ่นโอ้เพิ่นกินเป็นตาแซ่บอีหลีคนผู้นี้ ไผก็เห็นเรากินแล้วโอ้ยเพิ่นว่า กินเป็นตาแซ่บตานัว เอาอีกจักจานบ่
โอ้แค่นี้พอแล้ว
ว่าเอาพอคิดถึงกัน
เออพอคิดถึงกัน
อ๋อ
แค่นี้ก็
คันจริง
บ่แม่นน้อยเด้นี่เจ้าว่ามันน้อยบ่
เออ เออ
กินพอหายอยากนะ
เออ คันว่ากินเนี่ยมันหอมๆในใจแม่นบ่ อืม ต้องไปจัดจักมื้อเนาะ
อืม
เออคือผมนั่นล่ะ 2-3มื้อมา อยากกินก้อยเลยทั้งที่อยู่กับก้อยเด้
กินซุมื้อหลายมันก็บ่ปานใดดอก
ว่ามันบ่ปานใดดอก
โดนๆกินเนี่ยนี่
เออ
อู้คักเลย
เออ มันใจจูบใจเจ้าแต่
ใส่เต็มๆปากเต็มคำ
แต่กินจูนี่แจ่วต้องได้เด้ เนาะ คันแจ่วบ่ได้ก็จบเลยล่ะจู
ผมมาลำ
อืม
ครับด้วย
แล้วคัดตับ ไอ้ตับตัวนี้ตับต่อเราคัดให้เจ้าเลยโดยตรงเลย
ตับนี่สุดยอดอยู่หวานจ้อยเจ้ย
เนาะ
หวานครับ
เขาพ่อว่าเขาพ่อว่า
พอครับ
พ่อเนาะ เนี่ยกินแบบบ้านนอกสังเกตครับคือ เขาติดมือต้องเลีย
<laughs>
<laughs> ควันกินอยู่ท้องหน้าเว้ย
โอ้ย
เออวะ เออ
ข้าวมันเหนียวเนาะ
เออ เขาเอิ้นสไตล์อีสานแท้
หมดแซ่บ
เอาอีกจักจาน พ่อ แล้วครับผมมื้อหน้าค่อยมากินใหม่
ครับ
กินพอได้คิดฮอดคิดถึงกัน
กำลัง ทำนี่กำลังพอดีหล่ะ รอบสองผมเมื่อดอก แต่ยาว
แม่นอยู่
ผมหมดเลย
ผมกินคือกัน กินของมื้อนี้ต้องกินหมู่หลายๆได้จริงๆแล้วเนาะ คนละคำสองคำตุ๊บตาตุ๊บตาคือว่าเบิดไว้ได้เลยเนื้อโล2โลได้เกลี้ยงตับ
ตาปอง
ยังกินอยู่วันนอกกันโอ้ย จกอันผู้หันน้ำกับว่าท่าน ตับก็แห้งหน่อยๆเท่าไหร่แถวบ้านเฮา โอ้ยบ้านเอา นี่เขาว่า งัวน้อยเกือกตมแล้วครับผมบัดของแท้แล้วบัดเกือกตมของแท้เลยโดดลงนี่เลย
ของแท้เลย อืม
เอาอีกคำหนึ่ง
อืม
นี่กระเทียมใช่ป่ะเอาละครับโอ้ยเอาสุดยอดครับผม สำหรับเบิ้งกินนี่ก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาครับผมอันนี้ถือว่าเป็น FC กันนะครับผมผมกับ FC เพิ่นเพิ่นกับ FC ผมครับผมเพิ่นมากินประจำแล้วครับผม แท็กซี่แล้วก็มาประจำ ขอบคุณสำหรับคนติดตามครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ